บุกพิสูจน์ผีเฮี้ยน แลบลิ้นไล่หลอกผัวเมีย สาม กิโลเมตร ลุงเจอจะจะเล่าวันโกนและวันพระยิ่งดุ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์เรื่องหลอนชวนขนหัวลุก เรื่องสามีภรรยา เจอวิญญาณหลอกแลบลิ้นไล่ตามรถกว่า สาม กิโลเมตร จนชาวบ้านหลอนกันทั้งหมู่บ้าน ช่วงกลางคืนไม่กล้าผ่านในบริเวณนั้น ล่าสุดเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พิสูจน์ความหลอน โดยขับรถจากถนนหนองฉางท่าชะออม จนไปถึงวัดมะพร้าวสูง ไม่พบรถยนต์ที่จะสวนไปสวนมาสักคัน จากนั้นขับเข้าไปในวัดมะพร้าวสูง พบว่าภายในวัดนั้นเงียบสงัด ส่วนถนนหน้าวัดบริเวณข้างกำแพง เป็นที่เก็บอัฐิของชาวบ้าน ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ตั้งเรียงยาวตามกำแพงและหัวมุมกำแพง โดยริมสะพานทางวัดได้ติดไฟส่องสว่าง เพื่อลดความหวาดกลัวของชาวบ้าน นายสุรพลอายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวบ้านในพื้นที่ เล่าให้ฟังว่า หลังจากเลิกงานประมาณเที่ยงคืนถึงช่วงตีสอง ก็จะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกลับบ้าน โดยจะต้องใช้ถนนสายหนองฉาง บ้านท่าชะออมเป็นประจำ และจะพบวิญญาณมาหลอกหลอนเป็นประจำ ตั้งแต่วัดมะพร้าวสูง ไปถึงทางสะพานสามแยกบ้านเด่นรัง แต่ตนไม่กลัว เนื่องจากเขาไม่มาทำอะไร และผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขา แต่ถ้าใครไม่เชื่อจะมาพิสูจน์ก็ได้ ขอเป็นวันพระหรือวันโกน แล้วเวลาประมาณเที่ยงคืนขึ้นไป มาพิสูจน์ได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ